แบบนั่งนั่งแล้วนั่งเออนั่งนั่งข้างกันเลย
ครับนะ คิดว่าวันนี้
ไอตีแบก
มั่นใจแค่ไหน
ไอตีแบกแค่นั้นแหละ
เออ
ถามมึงมั่นใจดีกว่าแล้วมันมานะ
เกมอะไรได้
ใช่เหรอ ถ้าแบบสมมติว่าสมมติมีเกมหน้าอย่างเงี้ยแล้วแบบให้แม็กแบบเป็นคนอึมทำเพลงอะว่ะ
ไหว
ไม่ไหว
เช็คเสียงหน่อยพี่บอสพูดหน่อย
เช็คครับเช็คครับ1 2 3 4สวัสดีครับ
เอาโทรศัพท์ลงดิ
ทีละคน
เอาวางไว้ทำไม
เดี๋ยวต้องสับลงต้องสับลงต้องสับลงเดี๋ยวกด
ใส่กระเป๋าเลย
Google ไม่ได้ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
วันนี้ครับผมอยู่กับพวกเราครับวันนี้เราจะมีเกมมาเล่นกันนะครับผมและเกมวันนี้เนี่ยสนับสนุนโดย predator นั่นเองตบมือ มานำตัวนิดนึงครับสั้นๆ
ผมแม็กโซนัทครับผม
ตีน้อยครับ
ปอยเชสครับ
ซิกแซกครับ
อันนี้คือน้องๆแบ่งทีมมาแล้วก่อนที่เราจะเล่นเกมครับผมเราไปฟังกติกาก่อนไป
ผู้เข้าแข่งขันต้องสุ่มเปิดป้าย และแย่งกันตอบใครตอบถูกเอาไปเลย1คะแนน ถ้าในรอบนั้นไม่มีใครตอบถูกเลย จึงจะสุ่มเปิดป้ายต่อไปได้
โอเคไหม
โอเคครับ
พร้อมยัง
ประมาณนี้
พร้อมครับ
โอเคใครเปิดใครจะจับแผ่นแรกครับ ฝั่งไหนดีซ้ายหรือขวาดี
ให้ตีเลยให้ตีชอบคนแรกอยู่แล้ว
เลือก ไป predator 10ครับผม เฮ้ยรอเลยอุ้ย
เฮ้ย
ยีราฟไอ้แม็กยีราฟเพื่อน
อุ้ย
ใช่เหรอ
เออเชื่อกูดิ
กดไว้ก่อนแล้วกัน
ตอบอะไรครับ
แป๊บนึงครับไอ้สิ
เออ ยีราฟ
มองกล้องอย่างมั่นใจนะตอบ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยคุณ
ไม่
กดคุณต้องตอบแล้ว
ยีราฟเชื่อกูดิ
ยีราฟครับยีราฟใช่เหรอยีราฟก็
เออ
ไอ้เหี้ย
มึงมองไงยีราฟ
ไอ้นี่
อาจจะเป็นคอยีราฟก็ได้เอา
ผิดครับ
พี่ครับยีราฟไม่ใช่
ใจเย็นเพื่อนเรายังมีใบอยู่
ไม่เราตอบได้เลยเราตอบได้ก็อย่าไปแบบอูด
เราตอบได้ตอบได้เลย อูด
เฮ้ย
อีกอูดก็ผิดอีกคืออะไรมาแผ่นต่อมา
อ่ะต่อไป
อ่า นี่ละกัน
predator 4ครับ
โอ้โหไม่ใกล้เคียงกันเลยโอ้โหเหี้ย
ฮะ ชัดเลยเห็นเยอะกว่าเดิมอีก
ชัดเลยเห็นรูป
มันอยู่บนฟ้าไอ้แม็ก
รู้เลยอ่ะรู้เลยอ่ะ
รู้เลยอ่ะ
ไอ้แม็กกดดิ
ไม่กด
กดเลย
ไม่กด
อาจจะถูกก็ได้นะ
เอออาจจะถูกก็ได้
แป๊บนึง
อันเนี้ย
ฟันอะไรวะมันอยู่ใน
เอา
ฟันอะไร
การ์ตูนอ่ะมันอยู่ในการ์ตูนเรื่องอะไรเนี่ย
มันเป็นสัตว์มันไม่
ใช่
เป็น
ว่าแมว
การ์ตูน
สัตว์
ไอ้แม็ก
ก็มันอยู่ในการ์ตูนเป็นสัตว์อยู่ในการ์ตูนสักเรื่องอ่ะ
แมววะ
กดเลยเออ
ต่อครับ
มาครับมาครับมาครับ
อุ้ย
มาเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
ยาวอ่ะเพื่อน
ไหนฟันวะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่อูฐหรอ
โอ้โห
มันยาวมึงตอบได้ไง ไอ้เหี้ย
กูจินตนาการล้ำเลิศเพื่อน จินตนาการล้ำเลิศ
กูเราจะตอบลายเหี้ยแม่งมา
เออเออลาผมก็จะตอบลาแต่นึกชื่อไม่ออกเลยตอบม้าแม่งเลย
แล้วถูกเฉยถูกเฉย
อ๋อไอ้ตัวที่ไอ้ดองกี้หรือเปล่าใช่ไหมในที่เรื่องเชรคอะ
เออ นั่นแหละที่มันอยู่ในการ์ตูนอ่ะใช่
ไอ้เรื่องเชรคอะเออ
ที่มันลา
ไอเบียร์ไปหยิบดิ ขอแบบรูปเดียวเดี๋ยวกูกดกระดิ่งให้
predator 4ครับ
เอ้ยเอ้ยยังไม่เปิดเลย
ไม่เปิดไม่เปิดแล้วไม่เปิดแล้วไม่เปิดก่อนนี่
ฟังนะฟังนะ อันนี้ฟังนะ
ก็เพียงเลย
ต้องตอบต้องตอบถูกต้องครับต้องตอบ
ต้องตอบครับต้อง
ตอบเลย
อันนี้กดปุ๊บตอบปั๊บนะอันนี้
ตอบครับ ตอบครับ
ดูเห็นจากภาพแล้วเห็นแล้วปะ
เป็นนักกับ predator พอเราได้อยู่
ฮิปโป
ฮิปโป
ผิดครับ
อันนี้เดี๋ยวน้องแม็กฝั่งน้องแม็กกับน้องตีไอ้ไม่ต้อง
ปากกูรั่ว
โอ้โหเหี้ย
สีส้มๆ อยู่ส่วนขวาปุ๊บ อันนี้มันน่าจะเป็นส่วน
มึงอย่าพยายามเลยมึงไม่รู้หรอก
ท้าย
เฮ้ยแต่มันตอบไปแล้วนะเมื่อกี้
พยายามจินตนาการ
ไม่มึงเห็นปลาไหลหน้านี้
เฮ้ยแต่เรามั่วได้เว้ย
อ่ะมึงเอาดิ
แป๊บนึง
หมีเชื่อกูดิ
หูอันนี้ส่วนหู
ส่วนหู
อ่ะตอบว่าหมีอ่ะ
หมี
อ่ะหมีไปก่อน
ผิดครับ
หมีผิดครับ
ไอ้แม็กเลือกเลย
ต่อไป
predator 2ครับเห็นยังอยู่แถวบนอยู่
โอ้โห
กูว่าหูอีกข้างหนึ่ง
predator สองเป็น
อุ้ย
ไอ้สิงโตไอ้แม็กสิงโต เชื่อกู
ตอบว่า
สิงโตครับ
ผิดครับ
ไอ้ตี
ตัวเฮียอะไรวะเนี่ย
เสือเหรอ มันคืออะไรอ่ะขนเหรอ
นกเคอร์บี้ปะเนี่ย
มึงเอายันนู่นเลยเหรอ
นกเคอร์บี้
กูว่าลิง
ลิงเป็นคำตอบที่ผิดครับ
อันนี้คือ
เปิดไปกันไปเถอะ
มึงเปิดอีกอันแล้วมึงเตรียมกดกระดิ่ง
อืมเอาล่างสุดเลย
กูว่าอีกโลกนึงโผล่ละ
อันนี้เหรอ
อืม
อีกรูปหนึ่งน่าจะรู้ละ
กูว่าอันนี้ก็ไม่รู้
predator 1 ครับ
อันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้
โอ้โหที่มันเห็นปลายหูอ่ะ
ว่าใช่
เสือ
กดไว้ก่อน
ตอบ
ขวด
ตอบว่า ตอบว่า ตอบว่า
สิงโตครับ
สิงโต
มึงก็ตอบไปแล้ว
สิงโตครับ
ตอบไปแล้ว
อันนี้ตอบไปแล้ว
ตอบไปแล้วตอบไปแล้ว
คืออะไร
ตอบแล้ว
มันตอบไม่ดูหรอมันตอบไม่ดู
ให้แป๊บหนึ่ง
ปล่อยจินตนาการได้ปะเดาๆไปก่อนนะอันเนี้ย
ไม่คือลิงไม่ใช่สิงโตไม่ใช่ใช่ไหม
ลิงไม่ใช่สิงโตไม่ใช่
นั่นมันคล้ายๆลิงเนาะ
ชะนี
ต้องเปลี่ยนหน้ามันแน่เลย
ชะนี
ชะนีเหรอ
ชะนี
ผิดครับ
อ่ะฝั่งนี้เลือก
เสือตอบนะ
ไอ้นิวจั่วเลย
เสือยังไม่ตอบ
อันนี้พี่
โหเลข10ไอ้สัตว์
predator 10ครับผม
Predator 10
เฮ้ย กูว่าแมว
อ่า
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่
กูว่าเสือ
ตอบแล้วนะตอบยังแล้ว
ยังไม่ตอบกูคุยปรึกษากันอยู่
ต้องตอบแล้วต้องตอบแล้ว 1
แต่กดแล้วต้องตอบครับกดแล้วต้องตอบครับ
ใช่กดแล้วต้องรีบตอบนะ
2
กดแล้วต้องรีบตอบ
เสือ
3
เออกู
ต้องตอบนะครับ
เอาตอบเลยมึงตอบเลย
แมวผมชอบแมว
แมวเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เออ
มันคือแมวเหรอวะ
หนวดเหมือนแมวบ้านกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมันต้องเปลี่ยนหน้า
แมวเหรอ
มึงเห็นคนตัวเหี้ยอะไรมึงตอบแมวมึงตอบนกไปก่อนเลยมันไม่ใช่ตัวมันหรอก
ไอ้
มาเริ่มต่อครับผมภาพต่อไป predator 1ครับภาพ
โอ้โห
และ Predator หนึ่งก็คือ
โอ้โห
เอาก่อนเลย
รู้เลย
เอาก่อนเลย
รู้เลยอ่ะ
ทั้งข่าว ยังไม่ได้กดกระดิ่งยังไม่ได้กดกระดิ่ง
แต่ถ้ากดก่อนก็ไม่เสียหายนะ
เอาเลย มา มังกร
ผิดครับอันนี้ผิดแน่นอน
สัตว์ตำนาน
อะไรนะ
น่าโดนในพวกตอบพวกว่าตัวเหี้ย
มาลายครับมาลาย
อะไรครับ
มาลายมาลาย
อะไร ผิดครับ
มาฝั่งนี้จับ predator 8ครับ
โอ้โหได้ลุ้น
และ
ลุ้นกับเฮียแล้ว
กูว่าดำกว่าเดิมอีก
Predator 8
เฮ้ย เฮียขอบติดขอบนิดหน่อย
หางเหรอ
กดไป
กูให้โอกาสมึง
แล้วมึงกดกูตอบ
เออ
นก นกครับ
นกผิดครับ
เป็นปีเตอร์3ครับโอ้โห
อุ้ยเชี่ยทำไมมันอยู่เต็มริมหมดเลยวะ
โอ้ยมึงไม่เอามือจ่อ
เอาใช่
กูว่าไม่ใช่กูว่าไม่ใช่มันใส่หมวกอยู่มึงเชื่อกู
ใส่หมวกอยู่อะกว่ามันใส่หมวกอยู่อะใส่หมวกกระต่ายอยู่
กดหรือยังกดหรือยัง
กดแล้ว
คำตอบที่ถูกต้อง
ใส่หมวกไม่
ไม่มึงมืออะไรอ่ะมืออะไร
เปิดมาเจอต่อ
ไอ้เหี้ย
ฮะเหี้ยได้จับข้างล่างนะ
มีหลอกด้วยมีหลอก
ข้างล่างนี่เป็นนกเขาเลยข้างล่างไง
ด้วย มีหลอกเป็นนกเลยอะ
มาภาพต่อมา
Predator 1
เดี๋ยวพี่ช่วย
โคตรได้ช่วยได้เยอะสัตว์
ท้องฟ้าแปลว่ามันบินอยู่ตอบเลยเหยี่ยว
คือมันใจดีว่ะนี่เราชอบว่ะ
ปลาครับ
ปลาอะไรอ่ะ
Predator 10
โอ้
Predator 10
ตอบแล้ว1 2 3
งูครับงู
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
อย่าเพิ่งเปิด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 
ไม่กูตอบเป็ดนะถ้ากูตอบอ่ะ
เออทำไมถึงว่าเป็นงู
มันอยู่ในป่า
งูมันก็ดู
ไม่แล้วมันเป็นยังไงมันงูมันตีนเป็ดมึงไม่เห็นเหรอนะ
มันตีนเป็ด
ผมจินตนาการล้ำเลิศผมลึกไปเลย
ไม่ งูกำลังกินเป็ด
ใช่เพื่อนผมจินตนาการล้ำเลิศไปเลยอ่ะ
เออเหี้ยเกมเหี้ยนี่เหมาะกับแม็กเนี่ยเกมที่เหมาะกับแม็กอะ
เปิดภาพเปิดภาพ
ปัญญา
มึงดูดิ
มั่ว
ไอ้นี่กูว่าภาพแมวอ่อนนะไอ้คนตอบ
ไอ้เหี้ยกูถูกได้ไงเนี่ย
ต้องฉลาดจับคู่ด้วยนะ
มาภาพต่อมาครับเลขที่ได้คือเลข
เลข1
พีเตอร์1ครับ
Predator
ไม่ได้อะไรอีกแล้วดูทรงนั่นไง
อุ้ยเอาจินตนาการ
เหมือนหนังไก่เลย
ไม่ถูกหรอก
ท้อใจแล้ว
เมา
ท้อใจ
ท้อแล้ว
ทายไงก็ไม่ถูกไอ้กดก็ไม่ทันได้ก็ไม่ถูก
ตะขาบครับตะขาบ
ตะขาบคำตอบที่ผิดครับ
มดครับมด
หมด
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
พีเตอร์11ครับ
โอ้โหได้เยอะ
เฮ้ยทำไมฝั่งนู้นมันเป็นสี
แมงมุมครับ
ผิดครับ
พายุหลังคา
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ชอบอันนี้ชอบ
ผิดครับ
ต่อไปครับพีเตอร์9ครับ
โอ้
อึ่ง
ผิดครับ
หอยครับ
ผิดครับ
พีเตอร์10ครับ
โอ้โหไอ้สัตว์
ยุงปะวะยุงแหละยุงลายครับใช่ไหม
ผิดครับ
อ้าว
ไม่ใช่ยุงหรอ
มีโอกาสแล้วมีโอกาสแล้ว
อ๋อมันเป็นตัวไงหน้ายังไม่โผล่
มึงรู้เหรอเนี่ยมันจะจบ
ไอ้แม็กทายถูกไม่ตอบผิดเลยเฮียไม่ตอบผิด
เอออ่ะ
พึ่งครับ
ผิดครับ
ไม่ใช่อีกเหรอ
กูว่ามันไม่ใช่แมลงมึงเชื่อกูไหมมันไม่ใช่แมลง
พี่เปิดเลข6แล้ว
predator 5เผื่อหน้ามันยาว
ให้ฟรีป้ายหนึ่งสองทีมลองตกลงกันดิอยากเปิดป้ายไหน
ก็เปิดป้ายเปิด6แล้วเอาไหมเอา6ไหม
เอา
เอา6เตรียมตัวนะ
มันไม่ตรง
มือเตรียมตัวนะครับ
เตรียมตัวนะ
เหลี่ยมนะเหลี่ยมนะพร้อม5 4 3 2ไป ตอบครับ5 4 3 2 1
ใช่ป่าวะ
หมดเวลาตอบ
ต่อ
ตัวอะไรอ่ะ ตายเบียร์ดู
อ๋อ ควาย
ควายเหรอ
ไม่บอกเลย
ควายควายครับ
เป็นคนตอบเป็นคนตอบ
เอาลิงกับควาย
ก็กูคิดว่าพี่รู้แล้วพี่เบียร์ไม่รู้อ่ะ
อะไรเบียร์ไม่รู้
ไม่รู้จริงดิ
มันยังมึนๆอยู่เลย
ไม่กูคิดว่าแมลงเหี้ยหัวแม่งเล็กจังเลย
ไม่กูคิดว่ารู้แล้ว
ขอคำตอบชัดๆอีกทีนึงอ่ะ ตอบว่า
โอ้โห
ควาย
มองไกลๆแม่งมองไม่เห็น
ควายเหรอไอ้เหี้ยกูมองไกลๆกูมองไม่รู้เรื่อง
มึงตอบอะไรนะ เมื่อกี้มึงตอบ
ต่อโอ้โดนแบบมั่นใจจัดต่อครับ
บอกให้เราจินตนาการ
ไม่เขาเล่นให้ตอบแล้วไง
เอาแล้วคุณกดไงคุณต้องตอบไง
โอ้โห
บอกแล้วอย่าไปดูตัวให้ดูหัว
อะไรอะไร
12
12
predator 12
สีเขียวด้วย
น่าจะอยู่ในป่าหรือเปล่าสีเขียวอ่ะ
ชัดเลย ปลาโลมา
ลงมา มึงอยู่ตรงไหน
แล้วแต่ไม่ตอบ
ตอบ ลิง
ลิง
ผิดครับ
ปีเตอร์6ครับ อุ้ย
เอากดแล้วนะกดแล้วนะนับเลยครับ
2
ช้างแต่ไม่ใช่หรอก
ช้าง
ไม่ใช่พ่อมึงดูหูไม่ใช่เหี้ยมึงเห็นไหมนะหูหางหูงานน่ะ ไอ้เหี้ยเปิดได้เลขดีแล้วด้วย
ครับผมเกมสุดท้ายครับเกมตัดสินครับผม final ครับภาพแรกคือ predator 11 ล่างๆอีกแล้ว 1
ตัวมันคือหมา
2
แต่ข้างบนคือแมว
หน้าแม่งนิ่ง
จะตอบไหม
ตอบหมาไปเลย หมา
ผิดครับ
โอเคก็ยังเหมือนเดิม
ไป
คิดว่า
อุ้ยปีเตอร์7เตรียมตัวนะครับแป๊บนึงนะกรรมการ
นับพี่บอลนับ
โอเคนับถึง3นะ1 2 3 1 2
มา
3
ยีราฟยีราฟยีราฟ
ตอบไหมคำตอบคือ
ยีราฟ
คำตอบที่ถูกต้อง
ดีใจด้วยนะ
ครับผมบทสรุปในวันนี้ครับก็เป็นทีมตีน้อยกับแม็กซ์นั่นเองก็ไม่ครับ เป็นไงบ้างที่คุณได้เพื่อนร่วมทีมคนนี้มา
ดีครับดีเพื่อนผมจินตนาการสูงมาก
จริงถ้าไม่ใช่ไม่เกมถ้าเป็นเกมที่มีความรู้จริงอะ
ไม่ได้ ไม่มีภาพเลย
ไม่มีภาพเลยอ่ะบทลงโทษของเราครับนี่ครับผมเครื่องดื่มเพิ่มวิตามินซี
โอเคพร้อมก็จัด
ไม่ไหวไม่เปรี้ยวหรอกมั้ง
ไม่เปรี้ยว
พร้อมก็จัดเลย
น้ำไม่เปรี้ยวด้วย
เดี๋ยว
โอ้ยชิวเกิน
เปรี้ยว
ครับผมนี่ครับบทลงโทษของเราครับเบาๆนะครับเป็นการสนุกสนานนะครับผมก็คลิปนี้ครับก็ขอขอบคุณนะครับผม predator อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากกินน้ำมะนาวเปรี้ยวๆแบบนี้ ได้วิตามินซีเหมือนกันครับกับวิตามินตัวนี้เลยนะครับผมที่มีทั้ง A และก็ C นะครับผมสำหรับขวดสีเขียวแล้วก็ขวดสีแดงครับผมทั้ง A และก็ B นะครับผมวิตามินทั้งคู่นะครับผมสำหรับท่านใดที่อยากจะ boost หน้าคอมง่ายๆเลยครับผม Predator Shot นั่นเองนะครับผมหาซื้อตามเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปเลยนะครับผมโอเคมาก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับใครอยากให้เราเล่นเกมไหนคอมเมนต์กันมาครับผมสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมให้คุณเท่าเดิมนะ อันนี้คุณนิวลองมา เปรี้ยวกินเปรี้ยว
แก้วกับสีน้ำ
มากเลยอ่ะเมื่อกี้ผมฝาดคอมาก
แก้วกับสีน้ำมันคุณ
กินกินกินให้เพื่อน
เหมือนยาเด็กอะ
เป็นไงบ้างรสชาติสีแดง
อร่อยครับ
อร่อย